หลายคนยังงง ทำไมเปิดแอร์หน้าฝนค่าไฟพุ่ง ทั้งๆที่อากาศก็ไม่ได้ร้อนมาก บางคนคิดว่าเปิดน้อยลงและประหยัด แต่จริงๆ ไม่ใช่เลย คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำยังไงให้ค่าไฟไม่บาน คนส่วนใหญ่มักจะเจอปัญหาว่า พอถึงหน้าฝนแอร์กลับกินไฟมากกว่าหน้าร้อน ทั้งที่บางวันอากาศเย็นกว่าด้วยซ้ำ สาเหตุจริง ๆ มันไม่ได้เกี่ยวกับความร้อนอย่างเดียว แต่เกี่ยวกับความชื้นในอากาศ อากาศหน้าฝนมีความชื้นสูงมาก แอร์เลยต้องทำงานหนักกว่าปกติ เวลาเราเปิดแอร์ แอร์ไม่ได้แค่ทำให้อากาศเย็น แต่ยังต้องดึงความชื้นออกด้วย หน้าฝนความชื้นเยอะ แอร์เลยต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อดูดความชื้นออกมาให้ห้องแห้ง กระบวนการนี้ใช้พลังงานมากกว่าที่เราคิด สมมุติว่าปกติคอมเพรสเซอร์แอร์หมุนทำความเย็น 10 นาที หยุดพัก 5 นาที แต่หน้าฝนความชื้นสูง มันอาจจะต้องหมุนยาว 15 นาที พักแค่ 2 นาที นั่นแหละคือสาเหตุค่าไฟพุ่ง ผมเคยลองเปิดแอร์ที่ 25 องศาหน้าฝน รู้สึกห้องเย็นแต่ชื้นเหนอะหนะ เลยลองเปิดโหมด dry ปรากฏว่าห้องเย็นกำลังดี แถมค่าไฟลดลงเกือบ 20%เห็นไหมครับ ว่าทำไมหลายคนยังงง เปิดแอร์หน้าฝนค่าไฟถึงพุ่ง จริงๆ ไม่ใช่เพราะอากาศร้อน แต่เพราะความชื้นนี่แหละ ถ้าใครเจอปัญหานี้ลองปรับวิธีตามที่ผมบอก แล้วจะเห็นผลแน่นอน ใครเคยลองวิธีไหนแล้วเวิร์ก คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ